สวัสดีครับผม โรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผม วันนี้ก็นะครับ จัด อะไหล่ซิ่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าส่งมาทำครับผม1 สัปดาห์แล้วครับผมเพิ่งจะเสร็จ นานครับ ปกติไม่เกิน3 วันครับ อันนี้ก็ ฝนตกพายุเข้าเลยนะครับผมก็เลยช้าหน่อยครับ เพราะว่าสังกะสี <laughs> ครับผมเนี่ยครับน้ำเข้าครับ พอตกก็หยุดทำตกก็หยุดทำครับผม อะไรลูกค้าจะได้ไม่ชื้นครับผมเพราะที่นี่ไม่มีไอ ผงกันชื้นนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเซตอะไหล่กันครับ วิธีเซตก็ง่ายๆครับ แทงลูกค้าเชื่อมพอก กันยกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ต่อไปนะครับ ข้อเหวี่ยงใส่นะครับผม นี่ครับ พอข้อเหวี่ยงใส่เสร็จ ปุ๊บนะครับ ก็เห็นชัดๆกันนะครับผมคลิปนี้ ข้างซ้ายมันจะโยกลงได้เลยครับ เอาเหวี่ยงใส่ครับ หมุนข้อเหวี่ยงให้ลูกค้าก่อนนะครับเซตเลื่อนๆเลยนะครับ นะครับเลื่อนๆนะครับ นะครับก็ ลูกปืนปลายก้านนะครับ กล่องลูกสูบ72มาไหนอ่ะ ฮะ ดูกล่อง72มาไหน ตอนนี้กล่องลูกสูบนะครับ ได้ทำการ หายตัวอย่างลึกลับนะครับ <laughs> ก็จะหาสลักใส่ครับเรื่องของเรื่องนะครับผม สลักไม่มีใส่นะครับ นี่ครับ ก็ เสื้อสูบนะครับผมนี่ครับ ลูกค้าทำ2 ชุดเลยนะครับ แต่ว่า เซตให้ดูก่อนสัก1 ชุดนะครับผม นี่ก็ลูกสูบนะครับ ด้านล่างไม่ต้องสไลด์ครับเข้าได้เลยนะครับเป็นลูก ซิ่งลูก LSK นะครับผม นี่ครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับสลักลูกสูบนะครับผม นี่ครับ เอาสลักลูกสูบหย่อนเข้าไปเสร็จนะครับ ก็ตามด้วยเสื้อ เสื้อสูบใส่เข้าไป ปุ๊บ นะครับ แบบนี้ ก็นะครับ หมุนดูนะครับอันนี้เป็นจานหมุนแบบ automatic นะครับผมใช้มือหมุนครับ <laughs> นี่นะครับไม่อยากหมุนกล้องครับ หมุนงานดีกว่านะครับให้ดูครับว่า เสื้อหล่อนะครับ ตีปอกไม่ต้องมีประเก็นนะครับ ไม่ต้องมีประเก็นนะครับหัวนี่ ยังไม่ปาดนะครับผม นูนออกมาสวยเลยนะครับหัวลูกนะครับ เสื้อสูบก็ได้ขนาดนะครับ แล้วก็ ปลอกสูบนะครับก็ พอดีนะครับผม
400นะ
ก็ ดูช่วงล่างครับ <laughs> เสื้อครับนี่ครับ เสื้อแข้งครับประกบกันพอดีเลย อันนี้ถ้าแข้งลูกค้าไม่ได้ปาดทิ้งไปนะ ลูกสูบมันจะโผล่ขึ้นไม่สุดแต่ว่าหน้าแข้งนะครับเชื่อมพอกดามก็ต้องปาดเก็บงานอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวต้องไปใส่ประเก็นนะกระดาษหนึ่งแผ่นกันรั่วด้วยนะครับนี่ครับ ข้อเหวี่ยงนะครับก็ไม่ชนปอกเห็นไหม นี่ครับมีระยะเหลือเฟือ นะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ พ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ใส่ประเก็นเลยนะครับ นี่ ยังไม่ได้ใส่ประเก็น นะครับ ก็ดูหัวข้อเหวี่ยงกระปอกอะนะครับแต่ถ้าให้ชัวร์นะครับ ใส่บูทไปด้วยนะครับผมใส่บูทไปเดี๋ยวเราใส่เซตกันเลยนะครับ อ่ะให้มองมุมหลังครับผม นี่ครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ ล่างไม่ชนนะครับล่างไม่ติดนะครับ อันนี้คือสนิทแล้วนะครับล่างไม่ติดนะครับผม มาดูด้านนี้บ้างครับ ด้านนี้ติดก้านเต็มๆเลยครับปอกเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับชักยาว <laughs> ต้องเว้าปอกนะครับหลบนิดนึงนะครับนี่ครับ นี่ช่วงนี้เลย ช่วงดึงเลยนี่สีครับ เว้าปอกหลบนิดนึงนะครับก็ใช้ได้นะครับ นะครับส่วนกระโปรงลูกนะครับ ไม่โผล่นะครับกระโปรงลูกลงมาไม่สุดนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่เราเว้าแล้วนะครับ นี่ครับ เว้าช่องแล้วนะครับ มันก็ไม่ติดแล้วครับเห็นไหมครับ ครับ ไม่ติดแล้วนะครับพ้นแล้ว ครับพ้นแล้ว กระโปรงลูกก็ออกพอดีครับนี่ครับ ไม่เลยปอกก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับผม อันนี้ก็ สเต็ป 72 ชัก 7นะครับผม ดามแข้งนะครับเสื้อข้อฝา4วาล์วด้วยนะครับคันนี้นะครับผมเสร็จเลยนะครับผมอันนี้หัวลูกไม่ได้ปาดนะครับผมเอาไปเลือกปาดได้เลยว่าจะเอาขึ้นไม่สุด เท่าไหร่ทรงอะไรนะครับก็เดี๋ยวถามลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม